안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่เราจะมาอัปเดตเรื่องราวต่างๆในวงการ K-pop ให้ทุกคนได้ติดตามกัน และสำหรับในคลิปนี้เรามาพร้อมกับ SMNGG นะครับที่ในตอนนี้เนี่ยได้เปิดตัวแล้วบนคอนเสิร์ต SM Town ซึ่งเป็นคอนเสิร์ตฉลองครบรอบ 30 ปีของค่าย SM Entertainment จากที่แฟนๆเนี่ยรอกันมานานมากๆ แล้วก็ลุ้นกันสุดๆนะครับ VTR ถูกเปิดเพื่อแนะนำตัวสำหรับเด็กๆ SMNGG หรือว่า Girl Group วงใหม่ของค่าย SM Entertainment ซึ่งนี่ถือว่าเป็น Girl Group ที่แฟนๆ รอคอยกันนานมากๆเลยนะครับ แล้วก็เป็น Girl Group ในรอบ 5 ปีเลยของค่ายที่เดบิวต์ต่อจาก aespa ซึ่งตอนนี้ aespa ก็เป็นรุ่นพี่แล้วนะครับ จะมีรุ่นน้อง Girl Group วงใหม่ถือกำเนิดขึ้นในตึกชมพูมาแล้วเรียบร้อย SM เสิร์ฟแบบจุกๆนะครับ เมมเบอร์ 8 คนตามข่าวลือล่าสุดที่มีการพูดถึงกัน พร้อมกับตัวอักษร E.O.D นะครับ ซึ่งไม่แน่ใจว่าจะใช่ชื่อวงหรือเปล่าที่เป็นตัวย่อ แต่ว่าท้ายคลิป VTR เนี่ยเด็กๆจะมายืนรวมตัวกัน และก็มีตัวอักษรที่อยู่ด้านหลังนะครับบนจอเขียนว่า E.O.D ถ้าไม่ใช่ชื่อวงอาจจะเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งที่จะมาพร้อมกับการเดบิวต์แน่นอน และก็ประกาศอย่างเป็นทางการแล้วว่า SMNGG วงนี้จะเดบิวต์อย่างเป็นทางการในเดือนกุมภาพันธ์ของปีนี้ ซึ่งก็อีกไม่กี่วันแล้วนะครับถึงเดือนกุมภาพันธ์ แต่ว่ากุมภาพันธ์นั้นจะมาต้นเดือนกลางเดือนหรือว่าท้ายเดือนไปเลยก็ต้องรอการประกาศอย่างเป็นทางการอีกที แต่ที่แน่ๆเราได้เห็นโฉมหน้าของเมมเบอร์ทั้ง 8 คนในวงแล้วเป็นยังไงกันบ้างกับความ visual ใครนะครับเตรียมปักเมนไว้แล้วหรือยังไงลองคอมเมนต์กันมาดูหน่อยตอนนี้ไม่แน่ใจว่าใครคือใครคนไหนชื่ออะไรกันบ้างแต่ที่แน่ๆเนี่ยสวยหุ่นดีและน่าจะเป็นวงเกิร์ลกรุ๊ปของ SM ที่จะมีความแปลกใหม่ หรืออาจจะมีความผสมผสานคอนเซปต์หรือว่าสไตล์ของรุ่นพี่หลายๆวงเข้ามา mix กันเป็นวงนี้ ทุกคนคิดยังไงบ้างกับ SMNGG คอมเมนต์มากันได้เลยนะครับสมการรอคอยหรือเปล่ากับการเปิดตัวในวันนี้และเมมเบอร์ทั้ง 8 คน คลิปนี้ต้องขอตัวลาแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ฝากกดไลค์กดติดตามกันนะครับ 안녕.